สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ พบกับคุณครูนิสากรกาแก้วนะคะ กับวิชาศิลปะชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาขึ้นหัวข้อใหม่นะคะ เป็นยุคศิลปะสมัยประวัติศาสตร์ไทยนะคะ ซึ่ง สัปดาห์ที่แล้วแล้วนะคะ เราเรียนทั้งสมัยโบราณไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็อีกอันนึงก็เป็นสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะคะ ครั้งนี้นะคะจะไม่ก่อนแล้วนะคะ จะเป็นสมัยประวัติศาสตร์ไทยเลย เพราะว่าเป็นสมัยที่มีการบันทึกเรื่องราวเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ เริ่มตั้งแต่สมัยแรกคือสมัยสุโขทัย ต่อด้วยสมัยอยุธยา และตามด้วยสมัยรัตนโกสินทร์นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยเนาะ ยุคสมัยทางศิลปะไทยเนี่ย วันนี้เราจะเรียนแค่ของทัศนศิลป์เท่านั้นนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนเนี่ย เรามาทบทวนเนื้อหาเดิมๆกันก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคเนาะ สมัยโบราณนะคะ สมัยโบราณเนี่ยก็คือสมัยที่มนุษย์เนี่ยยังอาศัยอยู่ในถ้ำอยู่ใช่ไหมคะ ยังมีการเล่ร่อนกันอยู่ ยังไม่มีการ อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งนะคะ ซึ่งมียุคต่างๆก็คือมียุคหินนะคะ แล้วก็ยุคโลหะ สองยุคนี้นะคะ สองยุคนี้เนี่ยก็จะสามารถแบ่งแยกกันได้ก็คือตามเครื่องมือ ตามพวกภาชนะเครื่องใช้พวกนี้นะคะ อย่างเช่นยุคหินเนี่ย เครื่องใช้เครื่องมือของเขาเนี่ยก็จะเอามาจากหินนะคะ ส่วนยุคโลหะเนี่ยเครื่องมือเครื่องใช้ก็จะทำมาจากโลหะ โอเคนะคะ อันนี้คือการแบ่ง เส้นแบ่งบางๆแค่นี้เองนะคะ ตามชื่อของยุคเลยนะคะ คราวนี้มาดูที่สมัย ก่อนประวัติศาสตร์นะคะ สมัยก่อนประวัติศาสตร์ก็คือสมัยที่มนุษย์ออกจากถ้ำมาแล้วก็สามารถตั้งเป็นอาณาจักรอาณาจักรหนึ่งได้แล้วนะคะ มีผู้นำ มีผู้ตาม แล้วก็มีพวก สถาปัตยกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สามารถระบุได้ว่ามาจากช่วงสมัยไหนนะคะ นี่คือสมัยก่อนประวัติศาสตร์ แต่ที่เขาไม่มีก็คือยังไม่มีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ เริ่มที่สมัยแรกก็คือสมัยทวารวดีนะคะ สมัยนี้นะคะเป็นสมัยที่เก่าแก่นะคะ เป็น สมัยที่ ได้รับอิทธิพลมาจากอินเดียโดยตรงเลยนักเรียน และคราวนี้ถ้าเกิดว่าจะสามารถพบศิลปะได้เนี่ยจะอยู่แถวทางภาคกลางของประเทศไทย นะคะ ต่อมานะคะเป็นสมัยศรีวิชัย สมัยศรีวิชัยก็พบได้ที่ทางภาคใต้ของประเทศไทยนะคะ ต่อมานะคะเป็นสมัยลพบุรีนะคะ สมัยลพบุรีคือสมัย ที่ได้รับอิทธิพลมาจากพวกขอม พวกเขมรนะคะ พวกนี้นะคะ แล้วก็พวก แถบทางที่ปรากฏวัตถุโบราณหรือว่าเป็นงานสถาปัตยกรรมที่สามารถพบได้ในสมัยลพบุรีเนี่ยก็จะอยู่ที่จังหวัดลพบุรีอันนึงแหละ อยู่ที่ภาคกลาง อยู่ภาคตะวันออก แล้วก็มีอันนึงก็คือภาคอีสานนะคะ ภาคนี้คือภาคที่มีพวกสถาปัตยกรรมพวกสมัยลพบุรี แล้วก็วัตถุโบราณเกี่ยวกับ ลพบุรีนี่เยอะมากนะคะ ต่อมานะคะคือสมัยล้านนานะคะ สมัยสุดท้ายก่อนที่เราจะไปขึ้นสมัยประวัติศาสตร์นะคะ เป็นสมัยที่มีงานศิลปะไทยแบบแท้ๆแล้วนะคะ ยังแบบ ไม่ได้ไปเอาอิทธิพลมาจากไหนให้มันเยอะๆนะคะ แต่ก็มีบางส่วนที่ได้รับอิทธิพลมาจากพม่า นะคะ แต่ก็ไม่เยอะเท่าพวกลพบุรี พวกศรีวิชัย แล้วก็ทวารวดี นะคะ เป็นศิลปะที่เป็นตัวของไทยแล้ว นะคะ อยู่ที่ล้านนาทางภาคเหนือ นะคะ โอเคนะคะ งั้นเรามาขึ้น สมัยประวัติศาสตร์ชาติไทยสมัยแรกนะคะ ก็คือสมัยสุโขทัยนะคะ สมัยสุโขทัยนี้นะคะ เป็นสมัยที่คงความเรียบง่ายนะคะ เป็นสมัยที่ยุคเริ่มแรกเลยที่มีลายลักษณ์อักษรใช่ไหมคะ สมัยพ่อขุนรามคำแหงใช่ไหม คราวนี้ถ้าเกิดยังคงความเรียบง่ายแบบนี้ พวกงานศิลปะทางสมัยสุโขทัยก็จะอยู่ในความเรียบง่ายด้วยนะคะ มาดูชิ้นแรกกัน ชิ้นนี้นะคะก็คืองานจิตรกรรมนะคะ เห็นไหมคุณครูเขียนไว้ให้ งานจิตรกรรมเนี่ยก็คือพวกภาพวาด พวกภาพระบายสีอะไรพวกนี้นะคะ หรือจะไม่ระบายสีก็ได้ อย่างเช่นตรงนี้เนี่ยคือการขีดเขียนลงบนแผ่น หินชนวน แผ่นหินชนวนเนี่ยเป็นแผ่นหินสีดำๆนักเรียนเป็นหินเนี่ยแหละ เวลาเราจะเขียนน่ะ เราจะมีอุปกรณ์ก็คือเป็นปลายแหลมๆนะคะ ปลายแหลมๆแล้วก็ค่อยตอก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 ให้มันเกิดเป็น ร่องนะคะ มันก็จะกลายเป็นรูปภาพนะคะ ศิลปะสมัยสุโขทัยเนี่ยยังอยู่ในอุดมคติความเชื่อว่าความงดงามของภาพเนี่ยจะต้องออกมาในทำนองนี้เท่านั้นนะคะ ตัวอย่างเช่นภาพม้า นักเรียนเห็นม้าใช่ไหมคะ ม้าก็จะนั่งแบบนี้นะคะ จะมีการแอ่นตูดออกมานะคะ มีการพับขา เห็นไหมคะ เห็นม้าพับขาตรงนี้ไหม นั่นแหละ คนนะคะก็จะมีแพทเทิร์นแบบเดียวกัน นั่นคืออุดมคติความเชื่อว่าความงดงามจะอยู่แบบนี้นะคะ ภาพนี้นะคะเป็น เรื่องราวของชาดกนะคะ ที่พบที่วัดศรีชุมนะคะ อยู่สุโขทัย ต่อมานะคะ งานจิตรกรรมของสุโขทัยที่มีการระบายสีแล้ว เด็กๆดูภาพนี้นะคะ เป็นจิตรกรรมฝาผนังในคูหาปรางวัดเจดีย์7แถวนะคะ อยู่ที่สุโขทัย ภาพนี้ถ้าเกิดนักเรียนสังเกตเนี่ย นักเรียนจะเห็นว่าเขาใช้แค่สีเดียว นะคะ เห็นไหม มันจะเป็นออกสีน้ำตาลใช่ไหมคะ ถ้าเกิดอยากให้มันเข้มเนี่ย เขาจะใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะ ถ้าเกิดเป็นช่วงที่มันอ่อนๆหน่อย อย่างเช่นช่วงจีวรนะคะ ช่วงผิวหนังของพระพุทธเจ้าพวกนี้นะคะ เขาจะใช้เป็นสีน้ำตาลอ่อน แต่จะอยู่ในสีสีเดียวนะคะ อยู่ในสีสีเดียว เขาเรียกว่าสีเอกรงค์ เอกก็คือ1นะคะ เอกก็คือ1ก็คือการใช้สีสีเดียวทั้งภาพ ตรงนี้คืองานที่มันเป็นเอกลักษณ์ของสุโขทัย สีที่เขานิยมใช้นะคะ ก็จะเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีดำนะคะ โอเคนะคะ ต่อไปนะคะ งานชิ้นนี้คืองานอะไรคะ ของทัศนศิลป์มี1แหละ จิตรกรรม ประติมากรรม สถาปัตยกรรม งานชิ้นนี้คืองานประติมากรรมนะคะ เด็กๆยังจำประติมากรรมได้ไหมเอ่ย อุ้ย จำได้ไหมคะ ประติมากรรมก็คือรูปของงานศิลปะที่ออกมาในแนวของ3มิตินะคะ มีความนูนขึ้นมา มีความเว้า หรือว่ามีความจับต้องได้ จะไม่ทำลงบนแผ่นระนาบแบบจิตรกรรม นะคะ ซึ่งมี3ประเภทใช่ไหมคะ นูนอะไรเอ่ย นะคะ นูนต่ำนะคะ นูนสูง แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ ลอยตัว นะคะ ซึ่งงานชิ้นนี้นะคะครูย่อให้ดู งานชิ้นนี้คือประติมากรรมนูนต่ำนูนสูงหรือว่าลอยตัวคะ ถ้าเกิดเป็นพวกภาชนะเครื่องปั้นแบบนี้สามารถมองได้รอบๆแบบนี้ มันจะเป็นประติมากรรมแบบลอยตัว นะคะ ลวดลายที่ปรากฏลงบนถ้วยชามพวกนี้เขาเรียกว่า สังคโลก นะคะ สังคโลกคืออะไรนะคะ สังคโลกก็คือพวกภาชนะเครื่องปั้นดินเผาธรรมดานี่แหละ แต่มันจะมีการพัฒนาขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะคะ ปกติประเทศไทยเนี่ยจะปั้นเครื่องปั้นดินเผาอยู่แล้ว แต่ยังไม่มีการวาดลวดลายหรือว่าการเคลือบผิวนะคะ แต่เครื่องสังคโลกเนี่ยก็คือได้อิทธิพลมาจากประเทศจีนนะคะ มาถ่ายทอดให้ประเทศไทย แล้วก็มีการวาดลวดลายลงไปในพวกภาชนะพวกนี้ พอวาดเสร็จเขาก็จะเอาไปเคลือบนะคะ ก็จะเกิดความสวยงาม แล้วก็ขายออกไปต่างประเทศได้นะคะ แล้วก็ดินที่ประเทศไทยเป็นดินที่ดีมากนะคะ เวลาปั้นเวลาเผาเวลาเคลือบอะไรพวกนี้ก็จะไม่แตกนะคะ ไม่ร้าวนะคะ โอเค ภาพที่ปรากฏบ่อยๆนะคะ ก็จะเป็นพวกรูปปลานะคะ นักเรียนเห็นปลาไหม เห็นไหมคะ เอาใหม่ ปลา มีตัวปลานะคะ มีพวกดอกไม้นะคะ เห็นไหม ดอกไม้ เยอะแยะเลย แล้วก็จะรูปกรงจักรอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะปรากฏเห็นบ่อยๆนะคะ ซึ่งสุโขทัยที่เด่นๆนะคะ ที่เด่นมี2อย่างนะคะ เรื่องของประติมากรรม เด่นๆนะคะ 1นะคะ ก็คือเครื่องสังคโลกเนี่ยแหละนะคะ 2นะคะ ที่เด่นๆของสุโขทัยก็คือพระพุทธรูปนะคะมาดูพระพุทธรูปกันว่าเด่นยังไง พระพุทธรูปของสุโขทัยนี่คือสวยงามที่สุดในทุกยุคทุกสมัยแล้วนะคะ ก็คือมีใบหน้าที่คล้ายกับผู้หญิง เดี๋ยวเราจะมาดูเป็นส่วนเป็นส่วนกัน อันแรกนักเรียนดูผมของพระองค์ ของพระพุทธเจ้านะคะ จะมีพระเกศาที่เล็กนะคะ ขมวดเล็กๆตรงนี้ เห็นไหมคะ ปกติสมัยอื่นๆ หรือสมัยที่มันก่อนหน้านี้เนี่ย จะมีการขมวดของผมเนี่ยที่มันใหญ่นะคะ แต่อันนี้จะค่อยๆทำไปทีละอัน ทีละอัน ทีละอันนะคะ แบบนี้นะคะ คราวนี้มาดูใบหน้าของพระพุทธรูปกันบ้างนะคะ มีใบหน้าที่เรียวเล็กเป็นรูปไข่นะคะ เด็กๆดูที่วงกลมตรงนี้นะคะ สีเขียวๆตรงนี้ เป็นรูปไข่นะคะ มีคิ้วนะคะ มีคิ้วที่โก่งนะคะ ตาเนี่ยจะลงมาข้างล่างนิดนึงนะคะ ปากจะอมยิ้มนะคะ ปากอมยิ้มแล้วก็จะมีจมูกที่โด่งแล้วก็งุ้มลงมาข้างล่าง ถ้าเกิดดูแล้วก็จะเป็นพระพุทธรูปที่ใจดีนะคะ เพราะว่าทางสุโขทัยเนี่ย เหตุการณ์บ้านเมืองเนี่ยสงบสุขนะคะ เขาก็เลยสื่อสารออกมาทางพระพุทธรูปด้วยนะคะ อมยิ้มนิดนึงนะคะ ซึ่งปางแรกนะคะที่เขาทำกันอย่างเช่นตรงนี้นะคะ คือปางลีลานะคะ ปางลีลา ก็คือการก้าวขามาข้างนึง เสร็จแล้วก็ทิ้งสะโพกลงไปนะคะ ปางนี้จะทำยากมากๆเลย จะต้องมีการเก็บรายละเอียดเยอะพอสมควร นะคะ มีความอ่อนช้อยเหมือนผู้หญิงเลยนะคะ อรชรอ่อนแอนนะคะ ปางนี้นะคะคือปางมารวิชัยนิยมทำที่สมัย สุโขทัยนะคะ เป็นปางที่มีคล้ายๆกับนั่งสมาธิอยู่ แล้วก็มืออีกข้างหนึ่งจะวางไว้บนที่หัวเข่า นะคะ ตรงนี้ นั่นเอง โอเคนะคะ นี่คือพระพุทธรูปสุโขทัย คงความเรียบง่ายคล้ายๆผู้หญิงนะคะ ความเรียบง่ายของสุโขทัยยังไม่จบนะคะ มาดูที่ ทรงเจดีย์ที่เขาสร้างขึ้นมา เจดีย์แบบนี้เนี่ยออกแบบเฉพาะเป็นรูปแบบของสุโขทัยเลยนะคะ ก็คือทรงพุ่มข้าวบินนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าทรงดอกบัวตูม ก็จะมีลักษณะที่ยอดเจดีย์ตรงนี้แหละ มันคล้ายๆกับดอกบัวตูมที่ถวายพระ นะคะ ก็ดอกบัวคือความเรียบง่าย เขาก็เลยเอา จุดเด่นของดอกบัวนั้นขึ้นไปเป็น ลักษณะของยอดเจดีย์เลย นะคะ มาที่อยุธยากันบ้างนะคะ อยุธยานี้นะคะก็คือสมัยที่มีความรุ่งเรือง มีความ ร่ำรวยเงินทองขึ้นมาอีกระดับหนึ่งจะไม่เหมือนสุโขทัยแล้วนะคะ แบ่งออกเป็น 3 ระยะนะคะ ก็คือระยะอยุธยาตอนต้นนะคะ อยุธยาตอนกลาง แล้วก็อยุธยาตอนปลาย นะคะ มี 3 ระยะ ซึ่งเริ่มแรกเนี่ยก็คืออยุธยาตอนต้นเนี่ย ก็คือมันเป็นสมัยที่ต่อมาจากสุโขทัยใช่ไหมคะ พวกอยุธยาตอนต้นเนี่ยก็เลยได้รับอิทธิพลมาจากสุโขทัยนะคะ ส่วนอยุธยาตอนกลางเนี่ยก็คือเริ่มเป็นตัวของตัวเองและ เริ่มเป็นตัวของอยุธยาแล้วนะคะ ต่อมาอยุธยาตอนปลายนี่เป็นตัวของตัวเองมากที่สุดแล้ว นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเปรียบเทียบให้ดูที่งานจิตรกรรม เด็กๆดูงานจิตรกรรมชิ้นนี้นะคะ งานจิตรกรรมชิ้นนี้เป็นของอยุธยาตอนต้นนะคะ คุณครูเคยบอกไปแล้วว่าตอนต้นเนี่ยคือได้รับอิทธิพลมาจากสุโขทัยใช่ไหมคะ ฉะนั้นพวกสีสันต่างๆในงานจิตรกรรมเนี่ยมันจะเป็นสีเอกลง เห็นไหมคะ ภาพนี้คือใช้สีเอกลงแค่สีเดียวใช่ไหมคะ ก็คือสีแดง แต่ว่าก็จะมีการติดทองมาด้วยนะคะ ใช้สีทอง บริเวณที่มันเป็นส่วนที่มันสำคัญจริงๆ อย่างเช่น จีวรของพระพุทธเจ้า นะคะ เด็กๆดู เดี๋ยวคุณครูซูมให้ดู ภาพจะไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ เป็นภาพที่ยังคงหลงเหลือให้เห็น เพราะว่า อยุธยาเนี่ยผ่านพวกศึกสงครามมาเยอะนะคะ พวกงานพวกนี้ก็ยังหลงเหลือให้เห็นเนี่ย มันก็จะหายไปตามกาลเวลาไปด้วยนะคะ มาดูอยุธยาตอนปลายคราวนี้ ตอนปลายคือเป็นตัวของตัวเองใช่ไหมคะ ถ้าเป็นตัวของตัวเองมันจะเพิ่มความเยอะความอลังการเข้ามาอีก ความเยอะที่คุณครูพูดถึงก็คือสีสันนะคะ สีสันจะไม่เป็นแค่สีเดียวแล้วนะคะ จะเพิ่มมาเรื่อยๆนะคะ อย่างเช่นเพิ่มพวกต้นไม้ก็จะเป็นพวกสีเขียวนะคะ พวก สี น้ำเงินอะไรพวกเนี้ย สีทอง สีแดงอะไรเข้ามาใส่ในงานจิตรกรรม นะคะ คราวนี้มาดูพระพุทธรูปแบบอยุธยา นะคะ เขาเรียกว่าพระพุทธรูปทรงเครื่องนะคะ พระพุทธรูปทรงเครื่องเป็นยังไงก็คือมีความเยอะขึ้นมา ไม่ใส่จีวรธรรมดาปกติแล้วนะคะ ใส่เครื่องกษัตริย์เลย นะ ใส่มงกุฎนะคะ ใส่มงกุฎ เห็นไหม ใส่เครื่องตรงเนี้ยนะคะ เครื่องประดับนะคะ ของกษัตริย์เลยนะคะ นี่คืออยุธยา นะคะ คราวนี้มาดูงานสถาปัตยกรรม ความเยอะยังไม่สิ้นสุดนักเรียน ปกติเขามีแค่4มุมใช่ไหมคะ แต่อยุธยาอยากได้เยอะมากกว่านั้น คือ 12 มุม <laughs> เด็กๆดูนะคะ เดี๋ยวคุณครูซูมภาพนี้ให้นักเรียนดู ภาพนี้นะคะก็คือมุมที่1ตรงนี้คือมุมที่1ใช่ไหมคะ นี่คือมุมที่2 นี่คือมุมที่3 แล้วมันมีอยู่4ด้าน 4ด้านใช่ไหมคะ3คูณ4เป็นเท่าไหร่คะ 12 นะคะ 3คูณ4เป็น 12 เจดีย์สมัยอยุธยาก็เลยเป็นเจดีย์ย่อมุมไม้ 12 อันนี้คือชื่อเลยนะคะ เจดีย์ย่อมุมไม้ 12 นะคะ อยู่ที่วัดภูเขาทองจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองนะคะ มาที่สมัยของเรากันบ้าง สมัยปัจจุบันของเราคือสมัยรัตนโกสินทร์นะคะ เป็นยุคสมัยที่ได้รับอิทธิพลจากตะวันตกเข้ามาแล้ว นะคะ ดูจากงานจิตรกรรมก็ได้นะคะ มีการเขียนแบบตะวันตกนะ ก็มีการใช้หลักทัศนียภาพ อย่างเช่นมีระยะใกล้กลางไกลใช่ไหมคะ ถ้าวัตถุที่มันอยู่ใกล้ๆเนี่ย มันก็จะวาดให้มันมีขนาดใหญ่มากกว่าวัตถุที่มันอยู่ไกลๆ นึกออกไหม โอเคนะคะ ภาพนี้นะคะเป็นผลงานของขรัวอินโขงนะคะ เป็นจิตรกรเอกของรัตนโกสินทร์ในช่วงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะ ในสมัยรัชกาลที่4นะคะ เดี๋ยวคุณครูขึ้นรูปไว้ให้ดู คือคนคนนี้ นะคะ มีการบวชเป็นสามเณรเป็นพระนะคะ ก็ มีการวาดภาพแบบนี้ได้สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่ภาพนี้ก็เป็นของท่านนะคะที่วาดเหมือนกัน เป็นภาพศึกยุทธหัตถีนะคะ เห็นไหมคะว่ามันจะแตกต่างจากงานจิตรกรรมพวกสุโขทัยพวกอยุธยานะ มัน มีความรู้สึกว่าภาพมันดูเคลื่อนไหวนะคะ เห็นไหม ตรงนี้คือ สมเด็จพระนเรศวรใช่ไหม เรากำลังทำศึกสงครามแทงอยู่ นะคะ ดูเคลื่อนไหวการใช้ทีแปรงแบบเนี้ยสะบัดแปรงแบบเนี้ยทำให้มันเคลื่อนไหวมากยิ่งขึ้น นะคะ นี่ก็คือแบบตะวันตกเลย นะคะ มาดูงานพวกงานประติมากรรมกันบ้างนะคะ งานทางฝั่งทางด้านซ้ายกันก่อนนะคะ ตรงนี้คือพระศรีศากยทศพลยาน ถูกไหม นะคะ ถ้าอ่านไม่ถูกขออภัยนักเรียนทุกคนนะคะ ก็คือเป็น คนจริงๆ พระพุทธเจ้าเป็นผู้ชายใช่ไหมคะ เป็นมนุษย์ผู้ชาย ฉะนั้นเขาจะไม่ทำตามอุดมคติแบบสุโขทัย แล้วก็จะไม่ใส่เครื่องกษัตริย์แบบอยุธยา แต่จะทำให้เหมือนคนจริงๆมากที่สุด มีเนื้อ มีกล้ามเนื้อ มีสัดส่วนอนาโตมีเหมือนคนจริงๆนะคะ อันนี้คือเอกลักษณ์ของรัตนโกสินทร์ มาดูฝั่งทางด้านซ้ายคราวนี้ พระบรมรูปทรงม้า ม้าก็ทำเหมือนม้าจริงๆนะคะ ไม่ได้เป็นม้าแบบอุดมคติแบบสุโขทัยที่ งอขาใช่ไหมคะ แอนตูดขึ้นไปนะคะ นั่งซะเรียบร้อยเชียว <laughs> เป็นม้าที่มีสัดส่วนของม้า มีกล้ามเนื้อของม้านะคะ นี่คือเอกลักษณ์เด่นๆของรัตนโกสินทร์ ให้มันเหมือนจริงมากที่สุด นะคะ งานต่อไปนะคะ สถาปัตยกรรม พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทเนี่ยได้รับฉายาว่าเป็นฝรั่งสวมชฎา คือข้างบนเนี่ยก็คือคล้ายๆกับว่าให้แทนเป็นชฎานั่นเอง 3 ยอดนี้นะคะ ข้างล่างนี้ให้เป็นแทนตะวันตกนะคะ เป็นการสร้างจากตึก ก็ใส่ชฎาขึ้นไป ก็เป็นฝรั่งสวมชฎา นะคะ เห็นไหม ภาพนี้นะคะก็คือพระที่นั่งอนันตสมาคมนะคะ ทั้งตึกเนี่ยคือเห็นก็รู้เลยใช่ไหมคะว่ามาจากอิทธิพลมาจากตะวันตกนะคะ อย่างเช่นรูปหลังคาตรงเนี้ยประเทศไทยไม่มีนะคะที่เป็นหลังคาทรงโดมแบบเนี้ย ถ้าเห็นโดมแบบเนี้ยก็คือได้มาจาก ตะวันตกแน่ๆนะคะ ทำมาจากหินอ่อนทั้งหลังเลยค่ะ พระที่นั่งอนันตสมาคม นะคะ โอเคนะคะ จบไปแล้วสำหรับการเรียนเกี่ยวกับสมัยประวัติศาสตร์ชาติไทย นะคะ ก็ถ้าใครมีคำถามเหมือนเดิมนะคะ ถามครูในไลน์กลุ่มได้เลย ถ้าเกิดว่าใครไม่มีคำถามแล้ว เด็กๆสามารถทำแบบฝึกหัดที่คุณครู ใส่ลิงก์เข้าไว้ข้างล่างตรงนี้ข้างล่างนะคะ กดเข้าไปทำได้เลยนะคะ เพื่อเพิ่มคะแนนให้นักเรียนนั่นเอง สำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนักเรียนค่ะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ